สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูสุขกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับสาธิตไต่ตามอีกเช่นเคยครับ ทีมงานนะครับโซลูปเรา มาแล้วครับพี่น้องครับสาครับพี่น้องครับนี่
ทีมงานโซลูป
ทีมงาน
มองมองสารตัวนี้จะจะหน่อยอ่ะ
สามร้อย
สามร้อย
อืมนี่ครับสายเข้ามาไอ้มาเมาไว้สามร้อยพี่น้องน้ำมุลึกมาไหนหรอก อืมเอามาเบิ่งว่าจะขาดทุนบ่กับสาธิตไต่ตามนะครับกับ
ครับ
สามร้อยก็จะเติมน้ำมันก็จะประมาณร้อยสองร้อยก็จะประมาณห้าร้อยตกนี่ละ ไม่รู้ว่ามันจะมีปลาบ่จะได้ยังนี่อืม ทีมงานมาบ่ครบพี่น้องวันนี้ ยังต่อกูไปงานศพมันทันแล้วอยู่ ญาติได้ต่อไปก็ยังต่อกันละ อืม โทรหาก็บ่รับ
เออ
ถามทำไมมาอยู่งานศพมาซั่น สามมื้อละงานศพอืม นายสาหลายตูดจิตจะส่งขาด
จูดกินยืน
อืม
จนจนมาอะไรวะ
อืมถามทำไมมาเมื่อเช้ามาอาบน้ำมันไปแล้วว่าซั่นย่านเราเบิดจะได้คืออืม โอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว้นย่างตอก สีเบีย อืมเรางานบ่แล้ว อันบ่มา
งานมาแล้วบ่
เวลา
บ่บ่กลับ
ขั้น ขั้นขั้นขั้นเผาหมดนี่ เก็บลูกมือก็บ่ทันมาเด้ถ้าเก็บเต็น อืมเก็บเต็นถ้าตูดกินน้ำเพิ่นบ่ได้ซอยดอก ไปกินเราอืมงานซื่อๆซอยอีหลี นี่ครับทีมงานเฮาก็สิ กำลังตั้งเครื่องครับพี่น้องครับไปไปเบิ้งพี่น้องไปเบิ้งโทษกับคำใสนะครับกำลังตั้งเครื่องอยู่นะครับ ตัก เพชรบางมุ่นเดี๋ยวตามมาทีหลังครับ ตักเพชรบางมุ่นมาบุครบทีมวันนี้ครับ เหมาสาไว้สามร้อยครับพี่น้องครับนี่ อืม ย่านเขามัน มาถือกินก่อนก็ได้ฝ่ามา เพราะว่าเมาเมาไว้เร็วเด้อืม กำลังตั้งเครื่องพี่น้องเอามาลุ้นกันนะครับว่า สาแค่นี้ นะครับโอ้แต่ว่ามีปลาบ่อนจะได้พี่น้อง เอามาลุ้นกันพี่น้อง สรุปหรือกำไรอืมพอได้กี้ได้ต้มก็เอาละ ว่าคาดหวังนะครับเพราะว่าเราคือทีมงานโซลุปแห่งประเทศไทย อืม มาตรฐาน เติมน้ำมันหรอวะ
อันนี้ก็เติมน้ำมัน
ตัวน้ำมันก่อนมันจะเปียก
เติมถัง
ตำรวจ
เต็มแล้วเนาะ
เตรียมเตรียมไว้รถทำให้เรา ให้ไว้เปิดดู มาทาน อืม ตาบดีหูบดีเอามือที่เที่ยงว่าบ้านี่ ว่าบ่เที่ยงนี่
ฮะ
ง่าย โอ
จ่าทน้จ่าทน
นายชาติดี
คือดอก ลงกี่ดินเบิด
บุปาดกล้วยมากเว้ย
คนหน้าหูมีเนาะ
อืม
หูเที่ยงเที่ยงนะ
ได้อยู่
เที่ยงเที่ยงได้ไหม อืมทางก่อน
อืมสร้างก่อน
ล้างเครื่องไว้น้ำ ไม่ไปสูบยาไกลเลย
อืม เออของแท้เขาเว้ย
เที่ยงอยู่ว่าซั่น
ยังอยู่
โอ้เที่ยงเป๊กๆ
คุณแถวเลยตั้งนี้แล้วมันเบก
วัดทางนี่น่าจะบกอยู่เนาะ
บวกครับ มันน้ำมันมันเพียง ครึ่งขาหนึ่งว่า
แต่ถ้าที่ต้องไปเบิ่ง
แต่ที่ต้องไปเบิ่งเบิ่งน้ำเลิกซ้ำไหนน่ะ
ต้องย่างมังกรได้สาธิต สาธิตคิดว่า จะมีปลาไหมสาธิต ชอบสิเบิ่งนี่
มีอยู่
นะ
แต่ว่านี่ยังกินตัวตัวตัวใหญ่
พ่อได้กี้อยู่
บ่ได้กินอยู่
แต่ว่าตัวนี้ตัวน้อยบ่จัก
บ่ได้
เออ
บ่ได้กินหรอก
อืมพอได้กี้อยู่สาธิตว่าเอา เดี๋ยวมาเลี้ยง ตัดตึมๆมาได้ เออโอ้
เยียกบอนขึ้นแน่นั่น
นะ มันไม่บอก
มันไม่มันไม่มันไม่
รับได้บ่
รุดได้น่ะรุดได้น่ะ เออมันไม่มันไม่ โอ
สิมั้ดว่าซ้ำนี่มันสิอยู่
ไฟมัดอยู่นี่ โอ้
ละละนั่น
เอาซ้ำนี่ละเพิ่นว่า
กูถือจะนั่นละ
โอ้ยมันแน่นๆนี่นี่
มันต้องดึงจนหุ่นไหน
อืม
เอาเสือลงมาก่อนกัน
อ้าว อีก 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 แห้งก็นั่น หัว
หลบหมดเลย
เอาแห้งก่อน
มันยังดัง แต่ต้องรับเลย ใช่ใช่
เขาหมุนสปริงวันนี้เนาะแม่นบ่ เขาเขาซ้ายบ่สุดก็จังเอาเขาที่แดง
ฮัลโหลครับ กำลังสตาร์ทเครื่องเขาเสียอยู่ ติดแล้วก่อน เขาก็บ่ฮอดนี่ละ โอ้พี่น้อง เอ้ย
มาปัดเอาพี่ปู
คุณน่ะ
ใส่ถังก่อน
แต่แต่เอาเงี้ยมาเบิ่งเบิ่ง
ใส่สิปัด
คุณน่ะ
เอาถังมา
เอาอันเดี๋ยวจังเอาไปปัดน้ำอันนั้นคุณ
พี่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 มาเอาตั้งพี่
ถ้วยถ้วยขึ้นมา จะไปฮอนน้ำสะอาดบ่เนี่ย
ใช้ปลาดุกเดี๋ยวจัดการปลาดุกให้ โอ้เนี่ย
นี่
ปลาดุกว่ะ
ไปเลือกเอง
คุณน่ะเออได้ไปเดือกเอา
นั่นทวน ตักอะไรวะเนี่ยสอนสอนก่อนสอนก่อน
อยู่นี่อยู่นี่มีอยู่นี่บ่มีขึ้นมาพี่ปลาดุกอยู่พี่บ่มี มันอยู่ทั้งพี่
นี่สามสี่ตัวอยู่
เบิ่ง
ถุงเดียวสามตัว
เอาเสียนปลาดุก
เอาเอา
ปาดมึงว่าแต่สามตัวอยู่นี่ห้ามึง
ทีเดียวอี
ปา
หุ่นอยู่หง
ดเต็มหงเลย
เดี๋ยวเต็มผงแล้ววะ
ก็แม่น
เออ บ่บอกเลยแต่สามตัว
เอาเบิ่งกำขึ้นมาหอมกันเนาะ
เดี๋ยวจัดการให้
คนมีมุ่น
เสียนปลาดุกออกมา
คนมีมุ่นอยู่คนเอามันบุญ
คุณน่ะ
มีแต่ปลาดุกอะไรอยู่นี่
มันหมุนมันหมุนตมเนาะพี่พี่
คุณน่ะแม่นเบิดเลย อู้
เราจะวิ่งมาทำไม
เนาะ
มันตักเอา
ถ้วยที่มาตัก ถ้วย
มันต้องแต่เขาบ่แต่
เออถ้วยเอาถ้วยมาก็ได้
มันต้องแต่ลงเขาบ่แต่แต่เอาอะไรได้
มันไข่ก็อัน
เขาบ่แต่หัวลงเอาอะไร
สาธิตโยนโยนถ้วยมาให้นะ
ปาดมึงก็คอยมือสาวก็คอยมือ
โอ้ยบ่เศร้าแล้ว
บ่แม่นบ่แม่นสาวคอยแต่ลงสิได้คันอยากเห็น
ไผสิไปกล้า <laughs> มันถือมีดผู้ละสองเหลี่ยมบ่ได้นั่น <laughs> เออ
ฟันอย่างเดียว แค่นี้เดียวประคอมีเนาะ
บ่บ่พี่เอานี่ขึ้นเบิ่งกู
อืม
ตึงนี่ขึ้นเบิ่งมันอยู่ใต้นี่เบิด พูดน่ะเว้
อ๋อ
ย บ่เว้าหรอกอยู่นี่เป็นสาว
อืม อู้
พูดน่ะแม่นเบิดเลยนี่
เออ
เออพุ่นน่ะ
เออ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว <laughs> รูปอยู่บ่งานนี่บ่รูปเนาะ
สวยมาแล้ว เห็นมันหอดเลย ยังไม่ไกลเนี่ย
มันบ่เด้งแน่นเป๊ะเลยได้นั่น
กอม
ว่าแล้ว ยังไปยากอยู่ทางก็ได้ อือ
ไปเดือด เออขึ้นครับ
เออตักเอาเนี่ย
บื้อ โอ้ยเมียเอาโดดยังไม่ฮ้อนเนาะ เป็นไง
พี่เดี๋ยวมันอยู่ใต้พี่เบิด นี่แต่ปลาดุกรุ่นเดียวกันเบิดเลย
อืมมีก็แม่นบ่แม่นวะนี่
เดียวกัน
โอ้ยนี่กับเพื่อนตัวนี้
ผมลงผมลง อืมดี อะไร
กูนะโอ้
อืม
เฮ้ย
กระดังทอดกินกับตำบักหุ่งแซ่บที่ซ้ำนี่
แม่น
เฮ้ย เฮ้ย จากแดด
อืม
ทอด
ทอดใส่ตำบักหุ่งอู้
กูนะโอ้
จะมันสู้ผ้า
กูนะกูนะกูนะ
ทักเอาเกียร์เดียวได้
นี่นี่นี่ปุ๊ปุ๊ มาส่วนตรงนี้ด้วยไล่มันขึ้นมานี่ให้เรานี่พูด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 นี่นี่นี่ ตั้งส่วนลงมุมด้วย เออ มาบ่นี่
เออ
เออ
แค่แนวเดียว มาบวกกันหน่อยนี่ เดี๋ยวเจนเย็นเท่านั้น
ยามหนาวอยู่เด้อ
ได้อยู่บ่ล่ะ มาซิวไหม มาซิวไหม เออ ตั้งเลยตั้งเลยจะไปเดือกเขา
อืมนี่นะ เป็นสองร้อยตัวพุ่นเนาะ
โอ้ว้าวแล้วหลายพัน
มี
นี่มองเข้าที่มันหลายแห่ง
มี มีแต่เพิ่นอย่างเดียวเห็นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะเออส่ำนี้กำลังตำบักหุ่ง
กูนะโอ้ตัวนี้ที่ใหญ่กว่าหมู่นี่ กูนะอยู่มองนี่ที่มันหลายพี่
ทอดใส่ตำบักหุ่ง
มันขาวๆอยู่คง
ปลาดุกจั่งใดจั่งยาวออดหลอดแท้
ปลายทอลง
ยาวออดหลอดแดดๆอยู่นะ
กูนะโอ้
พูดนะ อื้อ
ตักก็ยังตักก็อยู่คุ้มเดียว มันอยู่คุ้ม
นี่ดิมันอยู่หม่องปลายทอลงที พี่พี่ปูใหม่นะพูนส่วนเอาด้วยนะพูนไล่มันขึ้นไปแล้วนี่
อืม ดี อืมแม่น
อืม พูน
อืม
โดดที่มือดีแท้
พูนนะโอ้
มึงว่ากูบ่ย้านมึงได้บ่ นั่นๆๆๆ
ปวดได้ทวนอยู่หม่องเก่าได้อยู่หม่องอันนี้มันนี่นะ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ดินถึงมือครับแท้
อย่าหาเด้ โอ้แม่นเบิดตัวนี้
โอ้ตัวใหญ่เว้ยขันกันเติมพุ่น
พู้นน่ะอู้ตัวบักใหญ่นึง ไปแล้วอู้
โอ้ตัวใหญ่เว้ยใช่ละ
ขี่ขั้วตัวนั้น ตาก็ขี่ขั้วเฮ้ย
เดี๋ยวตัวนี้ก่อน ตัวใหญ่กูไอ้เนี่ย โอ้ยหลาย
มีเถียงเก่าเนี่ยเถียงเก่านี่ บายเบิ่งแล้วมึงหั่น
หมองเก่านะเดี๋ยวเอาอยู่
ก็เต็มๆอยู่
ตัวนี้มันตัวใหญ่ฮะ
ฮะ
ตัวนี้มันตัวใหญ่ว่ะ นี่รุ่นนี้มันจะเสียบพอดีพอดี
โอ้พอดีปนเนาะ
วันตัวนี้แล้วคือกมู
มันมันค่อยบายอยู่บางหันมันอยู่ในนี้มีอีกอยู่
มีมีมีไป
ตัวใหญ่กว่านี้แหละ
คือนะ
กลุ่มมันลอยไปโดดนะ <laughs> เอามาใส่ไป
กูนะโอ้มันตัวสาวมันข่อยมีแต่ปลาดุก
โอ้ยมันตีนั้น เขาไปจังไหน โอ้ หอม
นักบ่ได้
ไปละ
อันเบิดเลย
กูนะ
ไม้แห้งบ่ได้นี่
ได้ยังบ่ได้แล้ว
ใส่หัวมัน
มันสอนกันอยู่เป็นอีอยู่
อันนี้หาง
กูนะเอ้ย
อันนี้หางอันนี้หัว
เวลาแห้งไปกาบนมือนำหาหัวมัน
อืม
บ่แกงไว้
เอาเอา
แล้วก็แต่ลงอยู่
เอามาแกงไว้เห็นบ่ อื้อ
โอ้โหเหี้ย
เหี้ย
เพิ่นนี่มักแดนลงน้ำห้อยตีนดีแท้ๆนั่นๆๆเห็นบ่ <laughs> หมุนขึ้นมาหาเลย อืมเป็นจั่งใด
นี่จะปลาขอกเดียวกันเนาะ
อืม
เอาคุณนะ
เป็นรุ่นเดียวกันเบิด
เออเข้าใจ
มันก็แม่น มาดิมา อืม สามสี่ตัวพุ่นนั่น ตัวนั้นบ่อยู่ดอกมันใหญ่กว่าตัว มันก็ดึบๆขึ้นโลด
พี่น้องมาเด้อปลาซิวครับ ก้อยปลาซิวสู้กินได้บ่เนี่ย ก้อยลูกมกเนี่ย
ก้อย
ก้อยรอดผักครบอยู่
อืม
ผักครบครบเบิด หมูแดง แล้วบ่แดง ก้อยแล้วยังไง
อืม
เลือกกันพี่น้อง
กุ้งก็พอกุ้งเนาะ
เลือกกุ้งเลือกปลาซิวกัน กุ้งเต้น
<laughs> เราสิเจ้าบ่ได้ ครับพี่น้องครับ เราจะมาเอามดแดง ใส่กัน
ตัวตัวนั้นไงพี่
แม่นครับ
พี่บอกไง
มันใหญ่อยู่ทางกลาง
อะไรคืนนี้คืนนี้ เอออ่ะอันตรงเอาเอาตัวใจก่อนนี่ ออกไปเลย
นี่บ่แม่นทางเดียวก็สิพอดอก มันไกลซาอยู่เนาะ
ออกเลยออกแห้งเลย
อู้ไข่
เอาที่มีใครวะ
แม่นบ่ไข่เด้นั่น
คุณเอาห้างใหญ่ห้างเดียวพวกเอาตัวหัวมัน
เอาหน่อยก่อน เหยียบดินกินตาแล้ว นี่นะห้างตรงหัว
นั่นบอกใหญ่ๆนี่
ย่านอยู่เลย
ยิงที่เดียวครับ
คันคัน คันคนเดียวก็บ่ไหวอันนี้สองแหม
เอาที่เปิดออกนี่ นั่นนั่นเอาตัวตัวที่ตะวันออกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาวันนี้มามาตัวนี้นะครับตัวเดียว
เดี๋ยวอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
โอ้มันจะแตกก่อนเด้อ
โอ้
เอาวันนี้ดีขึ้น
เออมา ลงมา
ฮึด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 
เอาวันนี้
สู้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 
พ่อบ่ล่ะพ่อ
ไปเข้าใจนะ
เอาโดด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  โดดโดด โดด
โอ้พลิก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 
เดี๋ยวนะ นี่ เป็นไหน เป็นไหนเต็มตัววะนี้ อืมอืม กัด กัดเดี๋ยวกัดเดี๋ยว อืม ย่างไปหาอยู่บ่ไกลมันแท้อยู่หม่องเจ้าของนั่ง
ต่ำ
ฮะ อ่ะ นี่อีกใบหนึ่ง โอ้ยข่อยมือเดียวมันบ่ถนัดเว้ย กัดกูดอกบัดนี้ อ๋อ สองห่างพ่อ โอ้ยข้ามไปก็ได้ อื้ออื้อสวตา
ห่างมันจะสูงปวดเนาะ อู้สี่หาห่างมีห่างใหญ่ตัวเห็นอยู่
ตีน
อู้ อ๋อห่าง
ปุ่น อุ่นต้นอยู่ก็เปื่อย
พี่เขาพี่ตั้งดูกองลง
เดี๋ยวนี้หั่งหน่อย
รู้ห่างใหญ่ตัวอยู่แล้ว
โอ้ยหั่งนี่พ่อได้แต่เนี่ย สองหั่งบน
ไอ้ฝ่าฟันเอาหรอนะ
วะ สามสี่หั่งบนได้อยู่มันโกงลงมาได้อยู่
เอาไปโทษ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 ไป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 
นั่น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  ไปไปไป
เดี๋ยวเกี่ยวไว้เด้อ
เอาเอาเลย
อันนี้เรียกก็รอดนั่น
เอาสองเอาห้างใต้ก้อนนั่น
เออน่ะหั่งเดียวพ่อโอ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีก
นั่นห้างเชือกห้างเชือกห้างเชือกนั่น โอ้บักลายนึงคือโบกอนเบิดพุ่น
มันบ่ทันมันมันบ่ทันลงแน่นั่นท่านเอา
บนลง ฮะ
พอแล้ว
ท่านเอา
เอาอีกแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
พูดบักลายมองเก้านะนะบักลายเต็มพุ่น
นั่นละอันหั่งใหญ่นะหั่งเรียกนั่นเออน่ะบักหลาย
ว่าบ่บัดนี้
ไป
พอพอ
กัดกัดกัด
เอาอีกไป
พอแล้วนะ เต็มอยู่พี่น้อง มามามาพี่มา ออกเบิดแล้ว หมดกู อ่ะ ไปก่อนได้ละ
ใส่น้องปูเนาะ เอาว่า
นี่น้องไอ้เดียวเออ เยอะเลยครับ
ตีนลงนั่นเนาะนั่ง
โอ้
ตีนลงนั่น
มาหันก็มีได้ยินเลย
เป็นไง แกะแกะแล้ววะ
เนี่ย
ทางมา
เอามา
อาทิตย์
แม่
โอ้
โอ้ยกินความแมงวันบัดนี้
ทำเขา
มันคือหลายเด้อนะ
ตัวนี้ของเราแน่นอน
เนี่ย ไอ้น้องมากินเขา กับแมงวัน ลูกหน่อยบ้านเฮา กลางหมูกินก็วานอ่ะ มาเข้ามา
เสียบแท้ ต้นลงก่อนนะ
อืม เอาไหม
ยกมาแต่เนื้อพุ่นได้นั่น โอ้ยไป
ปวดปวดเพิ่งวันไปหรอก
อืม
ไอ้พี่ไอ้นั่นเนี่ย
บ่บ่บ่
อืม
เออ เบรกไงโว้ย
บ่ขมเลย
บ่บ่
บ่ผมพอดี
ครับ
หนึ่งสองสาม อุ้ยแมงวันก็ได้
บอกเลยคือ มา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 
ดูยอด
มามาจ้าทุนได้คุณ
อืม
ทำยังไงครับ มุมเลยครับมุมเลย
เดือนหกเดือนหกคุณว่า
เนื้อ เนื้อบ่เยอะเสียเวลาเด็ด ทานเนาะ ขอมพี่น้อง
เขาก็แมงวัน
สต็อกมาแล้วนะ
เล็กน้อยมั้ง
ยกยกยก
หอมอยู่
อืม เป็นไงเสียบ
คือเก่า
อาทิตย์เนี่ย
หมกข้าวหมกข้าว
อู้มันไหลบ่
อืมหาตะเกียวไว้ซื้อ
อืม
<laughs> เฮียต้องจะกล้วยทอดก็บ่ได้
อืมกูรู้กับเสียบเลย กูคุย
อือหือ
หอมเนาะ
อืม
กินไหมมันหอมบุ
อ่า
ดีก็เดี๋ยว
เอ้ มึงดูเดือดเลยนะพี่น้อง
ยินยอดเอ้ยของเทีย ซิกเนเจอร์เฮา
แจ๋
เรือ
ไปเรียกแสบเลยมันบ่เข้ม มันจะขาด
มึง
เอา ยีกว่านี้สาธิต
เมื่อจำ
สีดำเนาะ
เรือกระสอบมาปูนั่งก่อน
โอ้ต้องความทำผ่านเนาะ กินจังมาก
เออ กัดคำยังไง
ผมอยู่ไว้ ผมตั้งผม บ่มี
เอาสาธุเจ้า
มันมัน เสียบ
โอ้โหเสีย
เสียบ
ครับ
มัน เนาะ
มาจำ
มันมัน
บอกสู้ฟังหน่อยเด้อ
มามา
เอา
มาแม่มาแม่
เอามาไว้จำในอ่ะ
เนี่ย
มาประเดิม
กลับมาฮอด
โอ้ กำเบิดตู
มามามา
ยัง
เหยียดกลางข้าขวาของเด้อ
ยังคนไหนเก็บอยู่เลย
มุมปลุกเบิดตูน
ไร
ลูกหน่อยบ้านเฮา
นี่จะบดุก
ลูกหน้า
ย่างบ่ได้ยังไง
นี่นี่
จังหวะเกี่ยวว่ามันอยู่ห้อยตีนเต็มหนึ่ง
อืมเหลืออีกทั่วกันวันนี้
แล้วผมเนาะ
มาปะ
นี่คือบ่
เอาเนาะ
เอาเพิ่นนะ หน่อย
เราอีก
อืมไอ้ยก
เราอีก
อืม
หากันบ่ได้เอางานที่อยู่เฮียนเนาะ
มามาจิ้มมึง
เฮ้ยพุ่นน่ะ
เชื่อบ่ได้อันผู้ปลาซื้อ
ทำยังไง
ตัวเลย
เออตบจะนำ ตบไปอีก นี่
อืม
เฮ้ยเมื่อคืนกูอันไปนอนมึงแม่น
อืม
เฮือนเฮือนงาม
บ่มีได้อยู่งานงานเมื่อคืนไอ้อยู่งานฮอดสี่ทุ่มห้าทุ่ม
อืม
อืม
ไม่ปวดต้น
มากามันส่งไม่ค่อยอยู่
ฮะ
มากามันส่งไม่ค่อยเบิ่งอยู่
หมอยังเวียนมันนอนอยู่เมื่อคืนบ่เห็น
น้อง
โอ้โหแล้วเมื่อคืนมา
เฮ็ดทำไมใส่กระปู
ยังไม่นอนอยู่จังเลยครับ
กูหนาว
มันยุ่งต่ำไม่ยัก
กินที่หิวนะ เต็มปากเต็มคำ
อ่ะทำเลยพี่น้องกินกันป่ะเนี่ย รสชาติฟาดเพิ่มเจอกันคลิปหน้ายอด สวัสดีครับ